เพื่อให้มีการต่อเนื่อง ของการตั้งสติหรือการต่อเนื่องของผู้รู้ ผู้รู้จะต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหน ความสงบมันจะค่อยมีกำลังมากขึ้น นี่มันเป็นลักษณะ ธรรมชาติของจิตใจ เรา คอยให้ความสนใจแล้วก็ต้องมีว่าสัมปชัญญะคอยทบทวนดู ว่าอยู่ไหม อยู่กับการกระทำไหมอยู่กับการกำหนดไหม อยู่กับความรู้สึกไหม ยังพอใจกับความรู้สึกไหมหรือมันเริ่มเบื่อไหม หรือมันเริ่ม เขวออกจาก ความรู้สึกนั้นไหม ก็ต้องค่อยๆสังเกตดูเพื่อระมัดระวัง ทำให้มีความเด่นของ ผู้รู้อยู่ในตัว เลยมัน ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ มันเป็น โอกาสที่ช่วย สร้างความรู้สึกที่สบาย เพราะบางคนก็คือพูดอย่างนั้นบางคนก็เถียงเหมือนกันนะ นั่งสมาธิไม่เห็นสบายสักทีเลย แต่เป็น เมื่อได้เรียกว่าเมื่อรู้จักคลี่คลายในร่างกายรู้จัก คลี่คลายในทางจิตใจ มันก็ อยู่ว่าความรู้สึก พอใจอิ่มใจกับ การตั้งสติไว้และต่อเนื่องของการตั้งสติมันก็ค่อยมีกำลังมากขึ้น